รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เช้าวันหลังพายุเข้าช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เมื่อคืนวันที่ สิบสาม นะฮะ เล่นเอาซะ เอ่อ เขาเรียกว่าบ้านเรือนหลายๆหลังนี่หลังคาปลิวกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เศษใบไม้ เศษต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ใหญ่นะครับ หักโค่นกันระเลนะระเนระนาดนะฮะ ก็นะเช้ามาวันนี้ ท้องฟ้ายังครึ้มๆอยู่ครับ แต่ก็อากาศดีครับ ถามว่าอยากให้ตกไหม ก็ถ้าตกลงมาก็ตกได้ครับ แต่ไม่เอาพายุ <laughs> ไม่อยากได้พายุเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้กับเพื่อนๆได้ดูสภาพนะ หลังจากที่พายุเข้าเมื่อ เมื่อ เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะปั่นกันแบบชิวๆสบายๆนะครับ ไปคันเดียวนะฮะ ไปคันเดียว ก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนๆนะครับ พาเพื่อนๆไปวัดศรีมงคล ไปไหว้สักการะ อ่า องค์พระครูบาศรีวิชัยนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะฮะ ในพื้นที่เขตอำเภอฝาง อำเภอแม่อาย แล้วก็อำเภอชัยปราการนะครับ สามอำเภอตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ ถนนหนทางแล้วก็ เอ่อ ก็เรียกว่าหลังจากที่พายุสงบนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
Love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ถึงแล้วนะฮะ ถึงวัดศรีมงคลแล้วนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังผมนะครับ อ่า พระครูบาศรีวิชัยนะครับ นักบุญแห่งล้านนานะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการไหว้สักการะกันก่อน พายุนะฮะเข้าเมื่อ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 คืนนี้นะครับ ก็ทำให้อย่างที่บอกครับสภาพ ทุกที่ครับไม่ว่าจะ บ้านหรือว่าวัดนะครับ กิ่งไม้นี่ก็ เอ่อเขาเรียกว่าหล่นกันเกลื่อนเลยนะครับ เกลื่อนวัดเลยนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังผมนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปเช็คอินที่นี่กันก่อนแล้วกันครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้ขึ้นไปกราบไหว้นะครับสักการะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพา ไปดูพระนอนนะครับ บอกว่าพระนอนที่เนี่ยเป็นพระนอน ไม้สักด้วยนะครับ ก็สวยงามแค่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวติดตามชมครับ ด้านหลังผมนะครับก็เป็นพระนอนนะครับ ไม้สักทองนะครับ ที่แกะสลักทั้งหมดนะครับ เป็นรูปองค์นะฮะเป็นพระนอนนะครับนี่นะฮะด้าน ก็เก่าแก่นะครับ อายุก็ร้อยกว่าปีได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการสักการะ ไหว้กับสักการะขอพรในวันสงกรานต์นี้ก่อนก็แล้วกันครับ ก็ทำการกราบไหว้สักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะ ไหว้สากันได้นะครับ ที่วัดศรีมงคลนะครับ ก็มีทั้งบูชานะครับ พระธาตุประจำปีเกิดนะฮะนี่ด้านหลัง นะครับ ครบทั้งสิบสองนะครับสิบสองธาตุสิบสองราศีเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะฮะเป็นร้านคาเฟ่ที่เอ่อเรียกว่า บรรยากาศแบบคลาสสิกมาก นะ วันนี้ปั่นคนเดียวไปเรื่อยๆไปชิวๆครับ แต่ขากลับก็ไม่แน่ฮะ เอาเหงื่อกันสักนิดนึง อ่ะเอาละฮะ ไปกันต่อครับ เราเลี้ยวเข้ามาที่ทางโป่งน้ำร้อนนะครับ ก็ จากปากทางนะฮะ คาดว่า สัก ห้ากิโลน่าจะได้ครับ เพราะว่าร้านเนี้ย อยู่ อยู่ก่อนถึงนะครับ ก่อนถึงโป่งน้ำร้อนนะฮะ เอา ยังไงก็ รอชมก็แล้วกันครับ เป็นร้านที่น่านั่งฮะแนวสไตล์คันทรี แบบ classic road เลยครับ <laughs> เรามาเช้าไปนะครับ ก็ร้านก็เปิดเก้าโมง นี่ก็แปดโมงกว่าแล้ว ไม่มีใครมา ก็ สงสัยคงต้องหาร้าน ร้านใหม่ฮะ หรือไม่ก็อาจจะตีกลับเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ช่วงนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศก่อนก็แล้วกันครับ ตัดสินใจละ <laughs> กลับบ้านเลยแล้วกันฮะ ไปกิน กาแฟที่บ้านดีกว่านะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักคงก็เริ่มร้อนละ ยังไงวะยังไงช่วงนี้นะโควิดมาอีกรอบแล้วนะครับ เป็นรอบที่สามนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะฮะ ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเสียดายครับเสียดาย ก็อย่างดีฮะ ได้ไหว้พระในวันสงกรานต์ครับ แต่ก็โอเสียดายร้านคาเฟ่นะฮะ ร้านกาแฟ น่านั่งนะครับ แต่ว่า เออ ร้านแม่อายฝางชัยปราการนะครับ น้อยร้านนะครับ ที่ว่าจะ เปิดกันเช้าๆนะครับ เสียดายครับ อยากให้เปิดเช้าๆเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้นะครับทริปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ลาเพื่อนๆกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰。